สวัสดีครับ อัปเดตอากาศกันวันนี้ครับพี่น้อง ก็จะมี 3 ปัจจัยหลักนะฮะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้ฝนชุดนี้ชุดที่เข้ามานะครับทิ้งทวนด้วยการตกสะสมนะในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานบน ได้นะครับในวันนี้ ก็มีอะไรบ้างก็มาดูกันเลยครับ โดยเรามาเริ่มต้นกันด้วยการส่องหย่อมความกดอากาศต่ำที่เข้ามาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยตั้งแต่เมื่อวานนี้ฮะ โดยเราก็เหมือนเดิมนะครับก็ใช้พื้นลมมรสุมชั้นปานกลางเนี่ยฮะ700เฮกโตปาสคาลสูงจากพื้น 3,500 เมตรนะฮะ ซึ่งกระแสลมชั้นนี้ก็สามารถสร้างเมฆหลายเซลล์ได้ฮะทำให้ฝนตกหนักตกนานได้นะฮะถ้ามีกำลังแรงและพัดผ่านที่ใด เราก็จะเห็นว่าช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเห็นไหมครับหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งดูทรงแล้ว ก็ยังอยู่นะอยู่ประเทศไทยน่าจะเรียกว่าซากหรือเซลล์เมฆฝนธรรมดาธรรมดามากกว่านะฮะตรงกลางนั้นอยู่บริเวณด้านตะวันตก ของประเทศไทยในแนวเขตจังหวัดอุทัยธานีนะครับ และ จะเคลื่อนออกชายแดนที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากในช่วงเย็นๆค่ำๆนะฮะ ก็จะวนเวียนอยู่งั้นฮะแต่มันก็ไม่แรงนะครับ แต่ก็จะทำให้ฮะมีฝนตกได้ต่อไปในแนวลมด้านบนฮะ ด้านบนในแนวลมนั้นฮะที่เห็นไหมครับผมวงกลมไว้อันนี้เป็นปัจจัยแรกนะครับปัจจัยที่2ฮะเราก็ไปดูพื้นลมนำพาเมฆฝนไปตกนะฮะ จากกระแสลมบนเจ้าเดิมนั่นเอง500เฮกโตปาสคาลนะฮะ วันนี้ด้านล่างนะฮะด้านล่างของประเทศเราก็พัดเขาก็พัดเป็นทิศตะวันออกนะหอบเมฆฝนที่เกิดจากความชื้นในทะเลพัดผ่านภาคใต้ตอนล่าง ด้านอ่าวไทยฮะ และมาดูด้านบนฮะด้านบนนั้นพัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้ แต่ดูแอนิเมชันลมแล้วน่าจะเรียกว่าลมใต้เสียมากกว่านะครับพี่น้องเพราะพื้นนั้นขึ้นเหนือชัดๆเลยพัดขึ้นเหนือชัดเจนฮะ ทั้งสองทางแล้วถ้าเดาไม่ผิดอีกหน่อยเดี๋ยวก็คงพัดตีลังกาฮะกลับทิศเหลือเป็นลมตะวันตก ไปด้านตะวันออกอย่างเดียวเพื่อเปิดโอกาสให้กรมอุตุนิยมวิทยาเขาประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการในอีกไม่นานไม่ช้าเนี่ยครับ และเราก็มาดูปัจจัยที่3กันที่ทำให้เกิดฝนในวันนี้นั่นก็คือมวลอากาศเย็นฮะ ซึ่งวันนี้ผมขออนุญาตฮะใช้เมนูพื้นความกดอากาศคาดหมายลักษณะอากาศโดยรวมเลย นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ โดยจะเห็นอะไรครับพี่น้องเราก็จะเห็นว่าในช่วงเช้าของวันนี้ที่ผ่านมาเส้นไอโซบาร์ฮะระดับ 1,014 ถึง 1,016 ฮะเส้นคู่นี้ฮะ ซึ่งเป็นเส้นเกณฑ์ความเย็นฮะ18 ถึง 22 องศาเนี่ยครับ ไหลลงมาถึงภาคตะวันออกเลยทีเดียวนะเห็นไหมครับทำให้ตอนบนและตรงกลางของประเทศไทยอากาศเย็นและลมพัดแรงในบางแห่งโดยทั่วไปในหลายพื้นที่นะฮะ เมื่อเราเอาแนวลมของลมทั้งสองเนี่ย มาไว้ด้วยเราก็เอาบันลมก็นั่นก็คือลมมรสุมปานกลางใส่เข้าไปในแนวลูกศรสีน้ำเงิน และพื้นกระแสลมบนฮะโดยใช้ลูกศรสีแดงแทนก็จะเห็นภาพรวม อากาศของประเทศไทยในวันนี้ทันทีนะฮะ โดยด้านตะวันตกของประเทศนะฮะตามลูกศรสีน้ำเงินนะฮะอากาศในแนวนี้ก็ยังคง เป็นรูปของหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีความร้อนชื้นนะยังคงวนเวียนปกคลุมโดยอากาศจะสามารถยกตัว เป็นเมฆฝนได้ตลอดเวลาในขณะที่พื้นกระแสลมบนฮะตามแนวลูกศรสีแดง ก็เคลื่อนผ่านพร้อมที่จะพัดนำทางเมฆฝนขึ้นไปด้านบนเป็นระยะระยะนะฮะแยกเป็นสองทางเห็นไหมครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับลักษณะอย่างนี้พื้นที่ตรงกรอบสี่เหลี่ยมในวันนี้วันที่29ตุลาคมต่อเนื่องเช้าวันพรุ่งนี้วันที่30ตุลาคม ก็จะมีฝนตกชุกและมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะตกได้ในบริเวณจังหวัดอุทัยธานีนะครับ นครสวรรค์พิจิตร กำแพงเพชรสุโขทัยพิษณุโลกตาก ลำปางลำพูนเชียงใหม่เชียงรายนะครับจังหวัดด้านภาคเหนือนะครับและด้านขอบแดนระหว่างเหนืออีสานบนนะฮะก็ได้แก่จังหวัด เพชรบูรณ์นะฮะ หนองบัวลำพูและจังหวัดเลยนะฮะก็จะมีฝนได้นะครับ แล้วก็จะมีฝนตกได้ในพื้นที่ที่ลมบนนะพาเมฆฝนจากความชื้นในทะเลพัดผ่านในภาคใต้นะฮะตามแนวลูกศรสีแดงนะ ส่วนใหญ่ ก็เป็นบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุง ตรังสตูลนะฮะสงขลาและก็จังหวัดชายแดนนราธิวาสนะฮะ คลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทย1เมตรนะฮะฝั่งอันดามัน 1-2 เมตรฮะห่างฝั่งอันดามันคลื่นสูง2เมตรนะครับเดินเรือห่างฝั่งก็ ระมัดระวังด้วยนะครับอีก2วันก็จะเข้าเดือนใหม่คือเดือนพฤศจิกายนนะฮะพฤศจิกายนซึ่งเป็นเดือนรองสุดท้ายแห่งปีนะฮะซึ่ง ก็จะย่างเข้าฤดูหนาวเต็มตัวแล้วโดยปีนี้ส่วนตัว ผมแล้วดูทรงไอโซบาร์นะแล้วคาดว่าหนาวเย็นเป็นกรณีพิเศษแน่ๆนะฮะ หลังวันที่7เป็นต้นไปก็จะเริ่มสำแดงเดชกันเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันครับและได้ข่าวว่าประเทศไทยนะฮะก็จะได้เริ่มต้นเปิดประเทศใหม่ๆในเดือนนี้ในวันที่1พฤศจิกายนซึ่ง ซึ่งในวันนี้ก็จะตรงกับวันอะไรครับพี่น้องกับวันวัดดวงแห่งชาติด้วยใช่ไหมครับ โอกาสนี้ผมใคร่ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้ที่ทุกท่านศรัทธานะดลบันดาลปาฏิหาริย์ให้พี่น้องทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความสมหวังสำเร็จในทุกนาที มีสุขภาพที่แข็งแรงพร้อมสู้เพื่อบรรลุเป้าหมายในทุกสถานการณ์นะโชคดีมีชัยทุกท่านสวัสดีครับ